คลิปนี้ TimeLine จะพาไปเจาะลึกเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่กลางนครหลวงพระบาง เมืองมรดกโลกที่เคยสงบสุข ทว่าเบื้องหลังเปลวเพลิงที่เผาผลาญบ้านเรือนประชาชนเมื่อเช้ามืดวันที่ 3 มกราคม 2026 กลับซ่อนเงื่อนงำฆาตกรรมอำพรางที่สั่นสะเทือนไปทั้ง สปป.ลาว จากรายงานเบื้องต้นที่ชาวบ้านและสื่อท้องถิ่นเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุไฟไหม้ที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างแก่บ้านเรือนถึง 8 หลัง ทว่าภายหลังการเข้าควบคุมสถานการณ์และตรวจสอบที่เกิดเหตุโดยละเอียด เจ้าหน้าที่ตำรวจป้องกันความสงบหรือ ปกส แขวงหลวงพระบาง กลับพบหลักฐานสำคัญที่พลิกคดีจากอุบัติเหตุสู่การก่ออาชญากรรมอำพรางที่วางแผนมาอย่างแยบยล ทั้งพฤติการชิงทรัพย์และการกระทำต่อชีวิตเพื่อทำลายหลักฐาน โดยมีปมแค้นสะสมมาจากความขัดแย้งเชิงธุรกิจร่วมทุนที่ยืดเยื้อมานานกว่า 2 ปี รายงานสรุปเหตุการณ์ของกองบัญชาการป้องกันความสงบหรือ ปกส แขวงหลวงพระบางระบุว่า เหตุการณ์ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเวลาประมาณตี 1 ของวันที่ 3 มกราคม 2026 เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้รุนแรงในย่านบ้านวัดธาตุ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความหนาแน่นของที่พักอาศัยสูง และส่วนใหญ่เป็นสิ่งปลูกสร้างกึ่งไม้กึ่งปูน เพลิงที่โหมกระหน่ำท่ามกลางกระแสลมหนาว ทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้บ้านเรือนเสียหายอย่างหนัก 5 หลัง และได้รับความเสียหายบางส่วนอีก 3 หลัง หลังเพลิงสงบลงในช่วงรุ่งเช้า เจ้าหน้าที่ฝ่ายพิสูจน์หลักฐานได้เข้าเคลียร์พื้นที่ และพบร่างผู้เสียชีวิต 2 ราย ติดอยู่ภายในอาคารต้นเพลิง ทราบชื่อคือนางยางฟงเจียว อายุ 35 ปี และลูกสาววัยเพียง 5 ปี ชื่อชุนซื่อยาง ทั้งคู่เป็นชาวจีนที่เข้ามาทำธุรกิจในลาว ผลการชันสูตรเบื้องต้นพบร่องรอยการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นก่อนเหตุเพลิงไหม้ ซึ่งถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ตำรวจตั้งรูปคดีเป็นฆาตกรรมอำพราง จากการตรวจสอบภาพวงจรปิดในที่เกิดเหตุ ภายในระยะเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมง เจ้าหน้าที่ใช้การประสานงานข้ามแขวง และตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือ จนสามารถแกะรอยและบุกเข้าจับกุมตัวท้าวยุ่ยเฟิงทง อายุ 43 ปี สัญชาติจีน ได้ในวันที่ 4 มกราคม ขณะกำลังกบดานและเตรียมหลบหนีออกนอกประเทศที่เขตเศรษฐกิจพิเศษบ่อเต็น แขวงหลวงน้ำทา พร้อมหลักฐานบางส่วนที่ชิงไปจากที่เกิดเหตุ จากการสอบสวนอย่างเคร่งเครียด ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพโดยระบุว่า ชนวนเหตุมาจากความแค้นฝังลึกเรื่องเงินลงทุนธุรกิจค้าผลไม้ที่เคยทำร่วมกันในเมืองเชียงรุ่งประเทศจีนเมื่อปี 2023 โดยผู้ต้องหาอ้างว่าได้ลงเงินไปกว่า 100,000 หยวน หรือประมาณ 300 ล้านกีบ แต่กลับไม่เคยได้รับส่วนแบ่งผลกำไรตามที่ตกลงกันไว้ ทั้งยังถูกหลบเลี่ยงการติดต่อมาโดยตลอด ความคับแค้นใจสะสมนานกว่า 2 ปี ทำให้ท้าวยุ่ยเฟิงทงตัดสินใจเดินทางเข้าสู่ สปป.ลาว เมื่อช่วงสิ้นปีที่ผ่านมา โดยมีการเตรียมการล่วงหน้า ทั้งการเช่ารถจักรยานยนต์ และเฝ้าติดตามพฤติกรรมของครอบครัวเป้าหมาย เพื่อหาจังหวะที่เหมาะสม ในรายงานระบุว่าผู้ต้องหาได้มาซุ่มดูลาดเลาที่บริเวณบ้านวัดธาตุตั้งแต่วันที่ 2 มกราคม จนกระทั่งสบโอกาสในช่วงดึกที่คนในย่านนั้นเริ่มหลับนอน จึงบุกรุกเข้าไปภายในบ้านเพื่อหวังใช้กำลังบังคับเอาเงินคืน แต่เหตุการณ์กลับบานปลายเกินกว่าที่คาดไว้ ในคืนที่เกิดโศกนาฏกรรม ผู้ต้องหาใช้อาวุธปืนข่มขู่เหยื่อเพื่อประสงค์ต่อทรัพย์สินภายในตู้เซฟ ทว่าในระหว่างการลงมือนั้น นางยางฟงเจียวได้พยายามร้องขอความช่วยเหลือ และใช้โทรศัพท์ติดต่อขอความคุ้มครองจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อท้าวยุ่ยเฟิงทงเห็นว่าแผนการอาจล้มเหลว และตนจะถูกจับกุม จึงเปลี่ยนเป้าหมายจากการชิงทรัพย์เป็นการทำร้ายเพื่อปิดปากเหยื่อทั้งสองรายภายในบ้าน และเพื่อปกปิดร่องรอยการฆาตกรรม และอำพรางคดีให้ดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุจากไฟฟ้าลัดวงจร หรือเหตุสุดวิสัย ท้าวยุ่ยเฟิงทงจึงได้ทำการจุดไฟเผาภายในตัวอาคาร เพื่อให้เพลิงทำลายหลักฐาน DNA และร่องรอยการต่อสู้ ก่อนจะรีบหลบหนีออกจากพื้นที่มุ่งหน้าไปยังแขวงหลวงน้ำทา ในระหว่างการหลบหนี ท้าวยุ่ยเฟิงทงยังพยายามทำลายพยานหลักฐานแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง โดยนำโทรศัพท์มือถือของเหยื่อไปโยนทิ้งไว้บนหลังคาบ้านประชาชนที่บ้านอาภัยนครหลวงพระบาง เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ติดตามสัญญาณพิกัดได้ และได้โยนอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุทิ้งไว้ข้างทางตามเส้นทางเลขที่ 13 เหนือ ก่อนจะไปเปิดห้องพักเพื่อกบดานรอเวลาข้ามพรมแดน ทว่าความรวดเร็วในการประสานงานของเจ้าหน้าที่ทำให้ท้าวยุ่ยเฟิงทงสิ้นฤทธิ์ก่อนที่จะหลบหนีออกนอกประเทศได้สำเร็จ ขณะนี้กองบัญชาการป้องกันความสงบ หรือ ปกส แขวงหลวงพระบาง ได้สรุปสำนวนคดีและแจ้งข้อหาหนักหลายกระทงต่อท้าวยุ่ยเฟิงทง ทั้งข้อหาชิงทรัพย์โดยมีอาวุธเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนา และข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์สิน ซึ่งสร้างความเสียหายต่อสาธารณะ คดีนี้ไม่เพียงแต่เป็นเหตุอาชญากรรมสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นกับชาวต่างชาติ แต่ยังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความรู้สึกของชาวหลวงพระบาง และภาพลักษณ์เมืองมรดกโลกที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและผู้อยู่อาศัยเป็นอันดับหนึ่ง การทำงานที่รวดเร็วของเจ้าหน้าที่ จึงถือเป็นกุญแจสำคัญในการกู้คืนความเชื่อมั่นกลับมา